ค่ะกลับมาลุงแจ่มออนแอร์ในช่วงที่2นะคะเรากำลังคุยกันถึงปัญหาสังคมที่ทุกภาคส่วนจะต้องช่วยกันนะคะสำหรับปัญหานักเรียนนักเลงหรือว่าปัญหานักเรียนอาชีวะยกพวกตีกันนะคะเมื่อสักครู่นี้เราพูดถึงสถานการณ์ปัญหาแล้วก็สภาพการเรียนการสอนนะคะ การพยายามแก้ไขในส่วนของทั้งโรงเรียนเองนะคะแล้วก็ส่วนกลางภาครัฐเองต่อไปเราจะไปคุยกันถึงแนวทางการแก้ปัญหาแล้วก็จะพาไปดูภาพของจริงที่มหาวิทยาลัยด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าวิทยาลัยแห่งนี้เป็นวิทยาลัยที่สำคัญมากเพราะอยู่ในแหล่งอุตสาหกรรมแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
World Bank เนี่ยเคยเข้ามาช่วยเพื่อที่จะช่วยให้สร้างคนของเราเนี่ย
ค่ะ ถือว่ามาให้โอกาสนักเรียนอาชีวะเลยนะคะสำหรับวิทยาลัย
ให้โอกาสคนของเรา ครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเราไปเยี่ยมลงมาวิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการมา
เชิญค่ะ
ครับ
ครับ
มาเป็นแหวน
ไหนฮะอาจารย์ ไหนฮะ
ตัวอย่างงานแล้วนะ
ครับ
คือ สถานที่เรียนรู้เกี่ยวกับ Production Technology หรือเทคโนโลยีการผลิตนะครับ ซึ่งได้รับความ
ครับ
อนุเคราะห์จาก ธนาคารโลกนะครับหรือ World Bank นะครับ เมื่อ 10 ปีก่อนนะครับ
อ๋อ ครับ
เป็นเงินมูลค่าประมาณ 100 ล้าน แล้วก็จากILO
อืม
ด้วยนะครับ
ครับแผนกวิชาหลายวิชาเลยแต่ที่เราจะดูก็คือ
ครับ
เทคนิคการผลิตใช่ไหม
เทคโนโลยีการผลิตครับ
เทคโนโลยีการผลิต
ครับ
อาจารย์สิทธิมนต์นิยมฤทธิ์นะฮะจาก แผนกวิชาแม่พิมพ์โลหะ
นี่คนนี้ ทำงานกับ ฝรั่ง
ครับ
นะครับของเราจะมีสองสาขาในช็อปนี้นะฮะสองสาขาแผนกวิชาคือแผนกวิชาแม่พิมพ์โลหะกับแผนกวิชาแม่พิมพ์พลาสติก
เนี่ย
อ๋อครับ
ในส่วนของผมเป็นหัวหน้าแผนกแม่พิมพ์โลหะ
ครับนักศึกษาเยอะไหมครับ
นักศึกษามีแค่68 คน
68 คนครับ
ครับเพราะว่ามีน้อยว่ามันหลุดออกไปแล้วเสร็จแล้วก็มาสมัครเรียนน้อย
อืม
แล้วระหว่างเรียนก็ไม่ได้จบกัน โดนพายออกไป
อ๋อ
นะครับ
ไม่เป็นไรเอาที่เรียนอยู่ตอนนี้สอนอะไรบ้างครับ
นี่ฮะสอนตอนนี้สอน
นี่เป็นนักเรียนทั้งหมดใช่ไหมครับ
ครับนี่ปวช 2นะฮะ เนี่ยแม่พิมพ์โลหะ นักเรียนกำลัง ทำการประลองแม่พิมพ์นะครับ เป็นแม่พิมพ์ ปั๊ม โลหะนะครับ เรียกว่า compound die นะครับเป็นแม่พิมพ์ผสมนะครับปั๊มจะได้แหวน
ครับ ครับ
นะครับแหวนหนึ่งตัวหนึ่งชิ้นนะครับต่อครั้ง
เรียนนี้แล้วจะได้อะไรฮะเป็นการเรียนรู้
เกี่ยวกับการสร้างแม่พิมพ์
ว่า
ขึ้นรูปนะครับ การตัดเฉือนโลหะ นะครับ แล้วก็ได้ชิ้น ได้ทั้งการสร้าง นะครับและประลอง
ครับ
นะครับและการแก้ไข
ครับ
นะครับ เพื่อว่า ไปประกอบวิชาชีพนะครับในการทำแม่พิมพ์ ต่อไปนะครับ
เป็นไงครับเหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหมฮะ เหนื่อย นี่เรียนชั้นไหนเนี่ย
ปวชปีหนึ่ง
ปวชปีหนึ่ง สนุกไหมฮะ
ก็สนุก
สนุกไหมครับ ครับ
สวัสดีครับผมประมาณศักดิ์เสือเท่ากำลังสอนวิชางานฝึกฝีมือเบื้องต้นซึ่งเป็นพื้นฐานของวิชา แม่พิมพ์ขีด
ครับ
ครับ นักศึกษาเรา ที่ทำนี่เป็นนักศึกษาชั้นปวช.1ซึ่งเริ่ม งานตะไบเบื้องต้น
ครับ นี่ทำอะไรครับอาจารย์
เป็นงานฝึกฝีมือ งานตะไบค้อนครับผม
ที่วัตถุที่ใช้คืออะไร
เหล็กครับผม
เป็นเหล็กเลย
ครับผม
แล้วมีเรียนก็คืออัตไบ
ครับเอาตะไบหยาบตะไบขั้นแรกตะไบหยาบก่อน
ทำอันนี้
ครับเป็นตะไบหัวค้อน
เพื่อให้
เพื่อให้ได้รูปงานที่เราต้องการครับ
อาจารย์กำลังสอนอะไรครับ
ค่ะ ดิฉันชื่อสุภาวรรณเกียรติทองนะคะ เป็นนักศึกษาฝึกสอนแผนกแม่พิมพ์โลหะค่ะ ค่ะก็วันนี้จะมาสอนเรื่องการกลึงปาดหน้าค่ะ เราก็หมุน อันนี้คือสเกลที่มันจะกลืนใบมีดได้ง่ายขึ้น โดนไหมโดนยังโดนยัง หมุนเข้าหรือหมุนออกหมุนเข้า เสร็จแล้วหมุนออก
ฝากท่านทูตปัญหานี้ไปด้วยแล้วกัน
นี่เป็นภาพที่ เป็นการเรียนการสอนจริงๆนะคะที่วิทยาลัยนะคะ
แต่สังเกตเห็นไหมครับว่ามีเครื่องมือพร้อม
ค่ะ
สำหรับได้ทำจริงๆเลยเด็กได้ทำจริงๆ
พร้อมเลยเป็นเงินสนับสนุน World Bank
ใช่ไหมฮะ
คืออันเนี้ย ชี้เห็นว่าการเรียนอาชีวะเนี่ย สถานศึกษาต้องมุ่งเน้นเรื่องการปฏิบัติ
ค่ะ
ยิ่งปฏิบัติมากเท่าไหร่ให้เด็กเหนื่อยแล้วก็มีผลงานเรียกว่าผลงานจากการฝึกออกมานะฮะ อันเนี้ยเขาจะเอาไปโชว์ พ่อแม่ไปโชว์บางทีทำประกอบการเข้ามาดูเนี่ย เขารู้เลยว่าเด็กคนนี้มีฝีมือเขาจะเริ่มจับจองแล้ว
ค่ะ
นั้นสถานศึกษาใดเนี่ยที่มุ่งเน้น เขียนบทเรียนบทการฝึกของนักเรียนไว้ครบถ้วนเนี่ย ทั้งความรู้ทั้งทักษะทั้งเจตคติหรือคุณความดีเนี่ย จุดอ่อนจะไม่มี
อืม
ที่มีจุดอ่อนเนี่ยสอนไม่ครบ
ค่ะ
3เรื่องนี้มันเป็นหลักของสากลเลยว่าความรู้ทักษะเจตคติคุณความดีเนี่ยต้องสอนให้ครบ
ค่ะ
นั้นที่ท่านพ่อไพศาลพูดเนี่ยวันนี้มันจะเห็นภาพแล้วว่า สอนความรู้เนี่ยสอนในวิทยาลัย
ค่ะ
ถ้าสอนทักษะเรามี Mercedes-Benz บริษัทที่จะมาช่วยสอนทางด้านเทคโนโลยีสูงๆและให้ คนที่ชำนาญการเรื่องการปลูกฝังพัฒนาจิตอาสาหรือว่าคุณธรรมความดีเนี่ยก็ส่งให้คนที่เขาชำนาญการว่าจะเป็นทหารตำรวจหรือวัดอาราวาอารามเนี่ยนะครับให้ท่านไปถ้าเราสามประสานอย่างเงี้ยผมเชื่อว่าสถานศึกษาเนี่ยจะสมบูรณ์ครบถ้วนครับ
ค่ะจริงๆแล้วอย่างที่อาจารย์ก็บอกว่าส่วนใหญ่นักเรียนตั้งใจเรียนซะส่วนใหญ่
ครับ
อาจจะมีบางส่วนละที่อาจจะมีพฤติกรรม
นิดเดียวส่วนน้อยต้องบอกว่าส่วนน้อยมาก
ชอบไปตีกันอะไรอย่างนี้นะส่วนน้อยจริงๆแล้วแต่พอเป็นข่าวมาแต่ละครั้งก็
มันก็นั่นไป
คัดออกมา
ดูเหมือนเยอะ
คัดออกมา
คัดได้ใช่ไหมอันนี้เราคัดออกมาได้ใช่
นะคะ
เราคัดได้เรารู้ฮะเพราะจริงๆเนี่ย
ไหมฮะ คัดแล้วเราควรจะทำอะไรกับเขา
จริงๆพวกนี้ก็ต้องควบคุมเขาพูดง่ายๆต้องให้ผู้ปกครองเข้ามารับผิดชอบร่วมกัน
ค่ะสถาบันครอบครัวด้วย
ว่า ความครอบครัวจำเป็นนะว่า
ตั้งโรงเรียนให้โรงเรียนหนึ่งได้ไหมแล้วก็ทุกแห่งคัดออกมาแล้วไป
ค่ะ
ผมว่าเป็นแนวคิดที่ดีเพราะว่าบางทีเนี่ยเด็กพวกนี้ต้องการอะไรนะต้องการเยียวยาทางด้านจิตใจ
อยู่โรงเรียนเดียวกันได้ไหม หมอ
เพราะว่าทางด้านสังคมเนี่ยบางที
เป็นโรคจิตด้วยป่ะเนี่ย
ไม่ใช่โรคจิตหมายความว่าบางทีเขาขาด ผมที่เจอเด็กพวกนี้ก็คือเด็กที่ครอบครัวแตกแยกส่วนใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ที่ก่อปัญหาพวกนี้นะครับที่ทำงานมาด้านนี้
ก็มีนักจิตวิทยา
มันต้องมีคนบำบัดทางจิตว่าโอเคคุณไม่ได้ขาดความรักหรอกจริงๆเนี่ยก็ต้องอธิบายก็ฟังว่าที่พ่อแม่เขาแยกกันมันเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีเพราะว่าพวกนี้ก็จะมาหาเหมือนเขาคล้ายว่าเขาก็อยากจะมาเป็นผู้นำอีกด้านหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ซื้อหาจุดเด่นให้ตัวเองเพื่อต้องการความรักจาก
แต่อาจารย์จะทำยังไง
ไอ้น้องๆได้ควบคุมคนอะไรนี่อันนี้
รู้สึกดีที่เป็นผู้นำอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไปหลงแต่ว่าผิดทางไปหน่อย
รู้สึกเป็นผู้นำกันนี้ มันต้องพยายามผลักดันมันผิดทางไง
ค่ะ
ต้องเขาเรียกต้องผลักดันให้ ไปในทางบวก
ค่ะ
ให้ได้เขาบอกให้คิดบวกให้ได้
บางทีตัวเพื่อนเองก็มีส่วนเหมือนกัน
คราวนี้มันต้องใช้เวลาเพื่อนด้วยนะฮะแล้วก็มันตัวแปรมันหลายตัว
ค่ะ ค่ะ
สังคมรุ่นพี่ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งยังไม่มีคนดูแลได้อย่างชัดเจนยังมีอะไรนะปล่อยปละละเลยจากพ่อแม่ก็ไม่ได้เรียนไม่ได้ทำงานพวกนี้ก็มันต้องมีคนเข้ามาช่วยดูแลพวกนี้ด้วย
สมาคมเขามีสมาคมผู้ปกครองและครู เขามีในวิทยาลัยเนี่ยเขาจะมีสมาคมเนี่ย
อ่า
ถ้าหากว่าสมาคมนี้มีส่วนร่วมบริหารวิทยาลัยนะฮะ แล้ว ถามลูกและหลานว่า ลูกเอ้ยลูกไปเรียนมาเนี่ยลูกมีความต้องการอะไรเห็นจุดอ่อนอะไร แม่ก็จะได้ไปบอกครูบาอาจารย์ว่าบอกผู้อำนวยการว่ามันมีจุดอ่อนเยอะแยะเลยนะอย่างนี้นะมีจุดแข็งอย่างนี้นะคนนี้สอนดีนะ เนี่ยสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จะช่วยกัน คนละไม้คนละมือและที่สำคัญนะฮะถ้าเกิด ไอการมีสมาคมมันจะมีสตังค์ก้อนหนึ่ง เอาสตังค์นี่อย่างน้อยไปจ้างไอ้รปภ
ค่ะ
เขาเรียกว่าพวกอาสาสมัครเนี่ยให้เขาไปตรวจช่วยตรวจในจุดที่มันสุ่มเสี่ยงนี่นะในช่วงเวลาที่มันเนี่ยมันจะช่วยอาจารย์ได้อีกแรงหนึ่ง ผมว่าไม่กี่สตางค์หรอกในการที่จ้างเขามันคุ้มค่ากับ คนที่ต้องเสียชีวิตหรือเสีย สูญเสียอวัยวะหรือบาดเจ็บอะไรทุพพลภาพนี่นะฮะ ผมคิดว่าวันนี้ทุกภาคส่วนต้องลงมาช่วยกัน อย่าปล่อยให้เป็นภาระของครูบาอาจารย์ ครูเนี่ยก็มีลูกหลานอยู่แล้วนะฮะแต่ต้องมาดูอีก 3,000 4,000 คนนั้นถ้าผนึกกำลังเนี่ยนะครับวันนี้ต้องผนึกกำลังฮะ
ค่ะ
อย่าปล่อยให้คนใดคนหนึ่งเนี่ยนะฮะ มันจะพลังมันจะไม่เกิดต้องรวมกัน สร้างพลังนี้ให้ได้
แต่ว่าท้ายที่สุดเองอยู่ที่ตัวเด็กเองด้วย
ใช่
เด็กก็ไม่เด็กแล้วนะคะสำหรับ ภาคพูดถึงว่าม.4 ม.5 ก็จะเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตละต้องสำนึกแล้วก็รักตัวเองด้วยเพราะอนาคตอาชีวะอย่างที่บอกสดใส
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ขาดแคลน
ใช่
สดใสใช่ไหม
กำลังอีกเยอะนะคะลุงแจ่ม
สดใสครับสดใส
อืมขอมาใช่ขอ
เงินเดือนก็ดีด้วยนะใช่อาจารย์
เดือนก็ดี
มาทั้ง 7,000 น่ะโตโยต้า
พูดประเด็นนี้นิดนึง นะคะสถานการณ์อนาคตเป็นยังไงอาจารย์คะ
คือจริงๆเนี่ยวิไลเนี่ยได้มีหนัง เขาเรียกสถานประกอบการติดต่อขอคนแต่เราจัดให้ไม่ได้เพราะว่าคนมาเรียนน้อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
เราพอจบไปแล้วเนี่ยก็ส่วนหนึ่งเขาก็ไปศึกษาต่อ นะฮะแล้วก็
ค่ะ
เข้าทำงานเนี่ยน้อยมากแล้วก็สถานประกอบการเนี่ยสุดท้ายก็มีบางบริษัทเนี่ยก็ต้องมาร่วมกับเรา
ค่ะ
เพื่อจะจัดส่วนอย่างโอเชียนการ์ดนั่นก็บอกว่า ต้องมาร่วมกับเราแล้วก็เอาเด็กให้เราสอนส่วนหนึ่งสอนที่โรงงานส่วนหนึ่ง
มาจองตัวก่อนจบเลยหรือเปล่าคะ
ทำอะไรฮะ
คือไม่ใช่ตรงตัวคือมันร่วมกันจัดการ
ทำอะไรฮะตรงนี้
มาร่วมกันสอน
ศึกษาร่วมกันเป็นระบบทวิภาคีเนี่ยก็ของในนิคมอุตสาหกรรมเนี่ย
ผลิตเอาไปทำอะไรอันนี้
เขาไปทำแก้วเพื่อส่งนอก
แก้วส่งออก
การส่งออก
อืม
อ๋อ
แล้วไอ้ตรงเนี้ยมันต้องฝึกเพราะว่ามันต้องฝึกวินัยเพราะว่าไปทำอยู่ในเกี่ยวกับความร้อน
อืม
ค่ะ
เพราะนั้นเขาก็ต้องฝึกเองด้วยส่วนหนึ่งเพราะงั้นเราเนี่ยไม่มีเครื่องมือพวกนี้
อืม
เพราะนั้น เขามาร่วมกับเราเราก็สอนทางด้านวิชาการวิชาสามัญอะไรพวกนี้ให้เขา
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เขาก็สอนทางด้านที่จะปฏิบัติที่อยู่ในโรงงานตรงนี้จำเป็น
อ๋อครับ
ค่ะ
ทีนี้พูดถึง
อย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่เนี่ยนะ
ค่ะ
ว่าการวางแผนการสอนหรือการฝึกนักเรียนเนี่ยมีอยู่สามด้านเนี่ยความรู้ทักษะคุณความดีเจตคติเนี่ยเขาบอกเลยนะครับว่าถ้าจะเริ่มต้นด้วยสร้างคุณความดี สร้างให้เด็กเป็นคนดีซะก่อนเนี่ยนะครับไอ้เรื่องสอนความรู้ทักษะนั้นหมูสบายเลย
อืม
อืม
มันยากอยู่ตรงเนี้ยนั่นเยอรมันท่านจะเห็นว่าเขาฝึกทักษะวินัยเป็นเริ่มต้น การเป็นช่างเนี่ย
นะ
เริ่มต้นที่วินัยเรื่องความรับผิดชอบเมื่อไหร่เรามีสองตัวนี้นะครับผมเชื่อว่าอย่างอื่นตามมาหมดเลยครับ
ค่ะ อืม
อืม
ขอให้สร้างคนรับผิดชอบก็มีวินัยเนี่ยไอ้เรื่องประหยัดไอ้เรื่องคุณอะไรต่างๆเนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงมันได้สองตัว
ค่ะ ความรู้สอนที่หลังได้
สอนได้ฮะ
เอาความดีมาก่อน
เอาความดีนี้มาก่อน
ครับ
ค่ะ
จะเห็นว่าเยอรมันวันนี้แข่งกับใครชนะหมดฟุตบอลยูโรนะฮะ
อืม
แต่เพราะเขาฝึกคนเนี่ยให้มีวินัย
ค่ะ
แล้วเขาเอาคำว่าแนะแนวการศึกษาเนี่ยเข้ามาเป็นตัวที่จะทำให้นักศึกษา ที่จะอยู่มหาวิทยาลัยหรืออยู่อาชีวะเนี่ย
ค่ะ
เขามาจากกันแน่แนวว่าตัวเธอเมื่อจบมัธยมเนี่ย น่าจะเรียนอาชีวะนะน่าจะเรียนด้านสาขานั้นนะด้านนี้ด้านนี้นะ อันนี้คือเยอรมันเขาทำ
ค่ะ
แต่ของเราอาชีวะอาจารย์จะโดนเหยียดด้วยซ้ำไป
อืม
เป็นคล้ายๆกับ
อีกระดับ
เป็นเกรด
ระดับ
หนึ่ง
ระดับ
หนึ่ง
อีกเกรด
หนึ่ง
จะเป็นนักเรียนที่เรียนไม่เก่งเป็นนักเรียนอะไรทั้งๆที่ใช่ไหมฮะใช่
หนึ่ง ค่ะ ถ้าวัดกับมหาวิทยาลัยอาจจะนี้เป็นค่านิยมบางส่วนเท่านั้นนะคะไม่ได้ทั้งหมด
ไอ้ตรงนี้ป่ะเป็นไหมเป็นทำให้เด็กมีจุดอ่อนต้องแสดงออกว่า
ใช่ครับ
อืม ค่านิยมเกี่ยวไหมคะ
ค่านี่ยิ่งใหญ่อะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ค่าก็ยิ่งใหญ่ถูกต้อง
คือที่อยู่มาเนี่ยก็พูดกันตรงนี้นะครับว่าส่วนใหญ่คือค่านิยมเราคือปริญญาตรีไงฮะที่ทำให้ทุกวันนี้แล้วคนก็ไม่มาเรียนอาชีวะเยอะ
มาเรียนอาชีวะอืม
นั่นคือส่วนหนึ่งแต่ว่าที่เด็กที่เรียนกับเราเนี่ยถามว่าเขามีปมด้อยผมว่าเขาไม่มีปมด้อยหรอกแต่ว่า
อืม
เพียงที่กลุ่มที่หลงผิดมันมีอยู่นะครับไอ้ตรงนี้มันมีอยู่เพราะมันผมบอกว่าคืออย่างที่ท่านมังกรพูดเนี่ยคือเรื่องวินัยเนี่ยมันต้องฝึกตั้งแต่ครอบครัวแล้ว
ครับ
ค่ะ
เพราะนั้นจำเป็นเพราะนั้นเราจะทำยังไงล่ะถามว่าชุมชนทั้งหลายเนี่ยก็ต้องช่วยดูแลเด็กพวกนี้ด้วยแล้วก็ครอบครัวเป็นหลัก อย่าให้วิไลอย่างเดียว นั่นคือวิไลอย่างเดียวนี่ก็มา8 ชั่วโมงเราก็พยายามดูแลนะฮะโอเคให้เรียนให้ไม่ให้หนีไปไหน
เอา ครับ
แต่ที่บ้านเนี่ยก็ต้องฝึกเขาเหมือนกันเพราะนั้นผมว่าสังคมไทยเราเนี่ยเราฝึกการขาดการฝึกวินัย
อืม
ค่ะ
ครับ
เพราะนั้นมันต้องฝึกตั้งแต่เล็กๆแล้วครับผมว่าตอนนี้ตั้งแต่อนุบาลยันมาถึงนี่แหละผมว่าจำเป็น
เพราะฉะนั้นวิธีแก้ปัญหาวิธีหนึ่งที่เขามักจะย้ายผู้อำนวยการอะไรอย่างเงี้ยก็มักจะ
ไม่น่าจะถูกต้อง
ไม่น่าจะถูกต้องเนาะ
ครับไม่น่าจะ
อืมหรือ
ใช่ไหม
ถูกต้อง
ในฐานะที่อยู่มานานเนี่ย
ผมคิดว่าทางท่านเลขาธิการสำนักงานอาชีวะรวมทั้งท่านรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมคิดว่าเมื่อเห็นว่าวิทยาลัยไหนที่มีสุ่มเสี่ยงเยอะเนี่ย จัดผู้อำนวยการเบอร์หนึ่ง ดีๆไปลงที่นั่น
อืม
ค่ะ
แล้วหารองผู้อำนวยการ4คนเนี่ยผนึกให้เป็นทีมเดียวกันเลยครับ
ครับ
ค่ะ
หาผู้ เขาเรียกว่าหัวหน้าแผนกหรือหัวหน้างานเนี่ย ที่เป็นทีมเดียวกันหรือว่าถ้าเขายังไม่ใช่ทีมเดียวกันก็ฝึกอบรมเขาให้เป็นนักบริหารระดับต้นระดับกลาง
ค่ะ
ผมเชื่อว่า เอาเถอะผมคิดว่าถ้าหากว่าเราเริ่มต้นที่บุคลากรของเรามีคุณภาพเสียแล้วเนี่ย จะมีเด็กขนาดไหนผมเชื่อว่าเอาอยู่
อืม
อืม
แต่ถ้าหากว่า ยังข้างในยังพร่องอยู่ยังมีจุดอ่อนอยู่เนี่ยผมคิดว่าการที่จะพัฒนา นำนโยบายของท่านรัฐมนตรีหรือท่านเลขาธิการเอาไปสู่ปฏิบัติเนี่ย มันไปไม่ค่อยได้
ค่ะ
แต่ยังมีภาคเอกชนด้วยเนี่ยอาชีวะเอกชนก็มี
เอกชนเนี่ย
ตีกันเยอะด้วย
มันเป็นสิ่งที่สถานศึกษา เขาเนี่ยนะฮะจริงๆด้านช่างไม่ค่อยมากอ่ะ
อืม
เพราะมันลงทุนเยอะเขาจะมีทางด้านพาณิชย์ด้านคอมพิวเตอร์ด้านศิลปกรรม
ค่ะ
รับหมดเอาปริมาณไว้ก่อน
ฮะอันนี้ฮะอันนี้ท่านจะไปทางนั้นมากกว่า
อืม นี่อาจจะเป็นอีกปัญหาหนึ่ง
ทางด้านช่างไม่ค่อยมี
ค่ะ
วิทยาลัยอาชีวะเอกชน อย่างสยามอย่างนี้นะฮะอีกหลายแห่งเนี่ยนะฮะเทคโนโลยีสยามเนี่ยเขาก็เบอร์หนึ่งนะฮะเขาก็มาไม่เคยมีเรื่องมีราวพวกนี้เขาก็มีคุณภาพ
อืม
ค่ะ
ผมเชื่อว่าถ้าผู้บริหารหรือคณะบริหารเอาใจใส่ สร้างกำลังคนของท่านให้เป็นนักบริหารจริงๆดูแลศิษย์ลูกศิษย์ดีๆเนี่ยนะครับ มีความก้าวหน้าแล้วก็มีคนอยากไปเรียนเยอะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะให้ท่านเสนอเลยว่าท่านจะเสนออะไรกับถ้าจะต้องทำ
ประการ
ทิ้งท้ายไว้
อีกสักครู่นะฮะขออ
ครับลุงแจ่มครับผม
ทั้งสองท่านค่ะ
ีกสักนิดนึง
เรียนลุงแจ่มกับพิธีกรเลยนะครับว่าอันดับหนึ่งเนี่ย
นะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมา
ครับผมครับ ครับ
อ๋อเดี๋ยวกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวกลับมาอีกนะฮะ
ครับ
ค่ะงั้นเดี๋ยวพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้านะคะอีกช่วงหนึ่งของลุงแจ่มออนแอร์ค่ะ